สวัสดีครับ ตอนนี้เรื่องที่ต้องถือว่าเป็นวาระแห่งชาติจริงๆของประเทศไทย เป็นเรื่องซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นในสำนักข่าวทุกข่าวนะครับ เห็นในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เห็นในเว็บไซต์ทุกเว็บนั่นก็คือเรื่องของผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพ ตอนนี้เรื่องของการจับกุมจบเรียบร้อยแล้วได้ตัวกันมาเรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องที่ประเด็นประเด็นยังไม่จบคือเรื่องของการทำงานของสื่อ เรื่องของการทำงานของตำรวจ วันนี้เราจะคุยกันทั้งสองเรื่อง เรื่องของสื่อเรื่องของตำรวจ เรื่องของตำรวจที่เป็นประเด็น เพราะว่ามีภาพปรากฏในโซเชียลมีเดียและหนังสือพิมพ์ต่างๆ เป็นภาพของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่เชียงราย น่าจะเป็นที่แม่สาย ถ่ายภาพกับกลุ่มผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพในอากัปกิริยาน่าละลื่น จากนั้นก็มีภาพของผู้ต้องหาทั้งหมดในอากัปกิริยาค่อนข้างสุขสบาย เกิดคำถามขึ้นมาว่าตำรวจปล่อยปละละเลยผู้ต้องหากลุ่มนี้เกินไปหรือเปล่า กลายเป็นประเด็นต่อไปว่าเอ๊ะตำรวจให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้ แต่ไม่สนใจคดีอื่นในลักษณะเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะคุยกับพลตำรวจเอกอัจฉริวิทย์สุพรรณเภสัชท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และท่านเป็นอดีตกตลผู้ทรงคุณวุฒิครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ศิโรตม์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตกลงเรื่องการที่ตำรวจถ่ายรูปกับผู้ต้องหาคดีฆ่าศพ สังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าน่าละลื่นเนี่ยมันเป็นความผิดหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ
เอ่อต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าภาพที่ออกมาเนี่ย ภาพที่ออกมาเนี่ย ผมเชื่อว่า ไม่ใช่ตำรวจจะถ่ายเอง นะครับมีภาพที่เห็นตำรวจเซลฟี่กับผู้ต้องหาไหม คำตอบผมยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็น ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่มันออกมาเนี่ยจะจับอิริยาบถในขณะที่ผู้ต้องหาอยู่กับตำรวจเนี่ย ไม่มีใครนั่งหน้าเครียดได้ตลอดหรอกครับ
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันตำรวจเองก็ต้องการทำการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ย นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้อยู่ใน แวดวงของงานสอบสวนคงจะไม่เข้าใจนะครับว่าการปฏิบัติกับผู้ต้องหาเนี่ย เราต้อง ต้องคิดว่าผู้ต้องหานั้น นะฮะ ยังไม่ได้ กระทำความผิดตามกฎหมายเพียงแต่ว่ามีหลักฐาน การสอบสวนของตำรวจเป็นเพียงแต่เบื้องต้นเท่านั้นผิดถูกอยู่ที่ศาล เพราะการกระทำ ตำรวจของตำรวจที่กระทำต่อผู้ต้องหาเนี่ย การแสดงออกต้องอยู่ในลักษณะที่ทำให้ผู้ต้องหารู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจตำรวจมากที่สุด
ครับ
นี่หลักการนะครับหลักการของงานสอบสวน เพราะว่าเมื่อการสอบสวนแล้วเป็นกันเองแล้วเนี่ย ผู้ต้องหามีแนวโน้มที่จะรับสารภาพ ตำรวจก็จะได้ข้อมูล ที่มาเป็นพยานหลักฐานประกอบคดี
ครับ
คือพูดตรงๆว่าจะได้รับความร่วมมือจากผู้ต้องหา แต่วันนี้สังคมในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ดีสังคมที่มองภาพหมดตรงนี้ก็ดีเนี่ย บังเอิญเหลือเกินซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่า สื่อปัจจุบันนี้มันเร็ว ท่านอาจารย์ศิโรตม์
ครับ
นะครับ แล้วมันมีภาพหลากหลายในแง่มุม แล้วที่สำคัญก็คือว่าผู้ต้องหาเนี่ย มีหน้าตา แล้วคดีเนี่ยเป็นที่กล่าวขวัญ ต้องยอมรับว่าเมื่อคดีเป็นที่กล่าวขวัญเนี่ยทุกคนก็เฝ้าดู เมื่อเฝ้าดูแล้วเนี่ย อากัปกิริยาของผู้ต้องหาก็ดีการแสดงออกของพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาก็ดีเนี่ย
ครับ
มันไม่พ้นกล้องเป็นร้อยกล้องสิบกล้องพันกล้องหรอกครับ
อืม แสดงว่าการที่มีภาพความล่าเริงความลันลาของตำรวจเนี่ยอาจจะเป็นว่าตำรวจเป็นเหยื่อของสื่อซึ่งอยากจะได้ภาพแบบนี้ไปขายหรือเปล่าฮะ
ผมไม่ตำหนิสื่อขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าจริยธรรมของสื่อเนี่ย ก่อนที่จะออกไปสู่สาธารณชนเนี่ย ต้องมีหน้าที่จะมีการคัดกรอง
อืม
อะไรที่สมเหตุสมผล อะไรที่ออกไปแล้ว ไม่สร้างความรู้สึกที่ไม่ดีงามกับสาธารณชน
ครับ
นะครับกับประชาชน ผมว่าสื่อที่รู้จริยธรรมของสื่อเนี่ย ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า เราปฏิเสธไม่ได้ ถึงความเร็วของการสื่อสารในแง่มุมต่างๆในระบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วภาพที่ออกมาปัจจุบันมันมันไม่ใช่ภาพนิ่งอย่างเดียว มันเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย
ครับ
นะครับ แล้วกล้องต่างๆ ก็หาได้ง่าย ทุกคนมีกล้องติดตัว ผมเองผมพยายามเตือนตำรวจว่า ขณะนี้พี่น้องประชาชนมีสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นกล้อง ที่จะถ่ายคลิปได้ทันที
ครับ
จุริแค่ยกขึ้นก็ถ่ายได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นภาพที่มันออกมาเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่ หนึ่ง อยู่ที่ความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ สอง อยู่ที่ความรับผิดชอบของสื่อ
ครับ ตอนนี้กระแสสังครับตอนนี้กระแสสังคมหรือแม้กระทั่งในรายงานข่าวบางที่บอกว่าตำรวจที่มีภาพอยู่ในรูปเนี่ยอาจจะถึงขั้นถูกสอบสวนแล้วด้วยซ้ำไปถ้ามันไปถึงขั้นที่ตำรวจถูกสอบสวนเพราะมีรูปเนี่ยมันจะเป็นความไม่เป็นธรรมกับตำรวจเกินไปหรือเปล่าครับ
อาจารย์ ผมผมว่าน่าเป็นการเป็นกระแสข่าวนะครับ นะฮะ
ครับ
ผมว่าเป็นกระแสข่าวผู้บังคับบัญชาเนี่ยต้องพิจารณาโดยรอบคอบการตั้งกรรมการสอบสวนตามวินัยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้อง มันมีกฎกติกามารยาทหรือระเบียบข้อบังคับว่าผิดอะไรผิดตรงไหนผิดอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วมันก็มีการถ่วงดุลตรวจสอบ ตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาคือตำรวจที่จะต้องถูกสอบสวนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะร้อง ร้องทุกข์ อุทธรณ์ในแต่ละขั้นตอน
ครับ
นะครับถ้าผู้บังคับบัญชาทำอะไรไม่ชอบ ไปตั้งกรรมการเขาโดยไม่ชอบปัญหาก็อาจจะเกิดกับผู้บังคับบัญชาได้
ครับ
นั่นเป็นเรื่องที่พูดกันไปนะครับ
ครับ
ว่าผู้บังคับบัญชาจะตั้งกรรมการสอบสวนตำรวจที่คุมมาอะไรต่างมา เรื่องนี้เนี่ยผมเรียนอาจารย์ศิโรตม์ตรงๆนะ
ครับ
มันเป็นข่าวที่คลึกโครม
อืม
แล้วผู้ต้องหาก็หลบหนีไปชายแดน
ครับ
การประสานงานของตำรวจเพื่อให้ได้ตัวผู้ต้องหา ก็ต้องทำโดย รวดเร็ว โดยความร่วมมือของทุกฝ่าย
ครับ
นะฮะทั้งฝ่ายตำรวจพื้นที่ ที่เกิดเหตุตำรวจที่ ในพื้นที่ที่ผู้ต้องหาหลบหนีไปอยู่ เพื่อจะออกไปชายแดน
ครับ
นะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง นะฮะ รวมทั้ง รวมทั้งการประสาน ของตำรวจกองการต่างประเทศ
ครับ
ที่จะประสานตรงไปยังประเทศที่ผู้ต้องหาไปหลบหนีอยู่
ครับ
การทำงานของตำรวจเนี่ย มันมีทั้งหมดเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยมันกระจายหมดเนี่ยฮะ
ครับ
มันกระจายหมดไปในจุดต่างๆทั้งจุดที่เกิดเหตุ จุดที่ผู้ต้องหาหลบหนีจุดที่ผู้ต้องหาผ่านแดนและจุดที่ต้องประสานกับ ตำรวจ
ครับ
พม่าเพื่อเป็นไปตามข้อตกลงในการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ครับ
นะครับทั้งหมดต้องทำด้วยความรวดเร็ว อะไรคือความรวดเร็ว ความต้องการของพี่น้องประชาชน ที่อยากได้ตัวผู้กระทำผิดเห็นตัวผู้กระทำผิดมาได้รับการลงโทษ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานของตำรวจเนี่ยหลังจากเกิดเหตุสืบกว่าจะสืบสวนกว่าจะรู้ตัวผู้กระทำผิดอะไรต่างเหล่านี้เนี่ย มันขึ้นมันอยู่ในในบริเวณของตำรวจภูธรสี่
ครับ
จังหวัดขอนแก่นก่อน
อืม
มันถึงจะกระจายเมื่อรู้ตัวผู้ต้องหาและผู้ต้องหาไปแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการทำทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่า แม้กระทั่งเรื่องการจับกุมเนี่ยทุก ก็เอาหมายจับออกมา ทั้งหมดที่คือเขาทำงาน
อืม ครับ
นะครับเขาอยู่ในงานที่ต้องรับผิดชอบในแต่ละส่วนงาน
ครับ
นะครับไม่มีใครปฏิเสธความรับผิดชอบได้ตรงนั้น
ครับ เพราะฉะนั้น
คราวนี้เมื่อข้ามไปที่ข้ามไปที่ฝั่ง ฝั่งพม่าแล้วเนี่ยการได้มาซึ่งตัวผู้กระทำผิดเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องอาศัยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกับกองการต่างประเทศแล้วตำรวจฝั่งโน้น
ครับ
ซึ่งมีสัมพันธ์กัน
ครับ
นะครับ นะเมื่อได้มาแล้วเนี่ย ก็จะต้องเมื่อเมื่อเป็นคดีคลึกโครมคดีเขย่าขวัญ นะฮะ
ครับ
ก็ต้องแน่นอนครับเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ที่ประชาชนเนี่ยที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็ต้องเฝ้าดู
ครับ ครับ ท่านท่านท่านรองครับตอนนี้เดี๋ยวหาโอกาสคุยกันเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับพอดีตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเดี๋ยวต้องหาโอกาสคุยอีกทีหนึ่งเพราะสรุปแล้วเนี่ยตำรวจไม่ได้ทำอะไรผิดในกรณีนี้เป็นเรื่องของ
นะครับ ครับครับไม่เป็นไรครับ ครับ ถ้ามันเป็นไปตามขั้นตอนของของมันเป็นไปตามขั้นตอนของการระบบงานของตำรวจทั้งหมด
หลักจิตวิทยาสอบสวนธรรมดา ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ส่วนเรื่องภาพที่ออกมาอย่างไรนั้นเนี่ยคงจะต้องพูดกันต่อไปนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับนี่เป็นเสียงของพลตำรวจเอกอัจฉริยะสุพรรณเภสัชนะครับท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็เป็นอดีตกตลผู้ทรงคุณด้วยเห็นภาพชัดเจนว่าทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการของเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินไปสู่จุดหมายคือการได้การสืบสวนได้ปากคำของผู้ต้องหามาไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นอย่างที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องของการทำหน้าที่สื่อในกรณีผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพคุยกันเยอะว่าตอนนี้เนี่ยสื่อล้ำเส้นเกินไปหรือเปล่าขายข่าวเรื่องนี้มากเกินไปหรือเปล่าช่วงหน้าคุยกับคุณสมชัยสุวรรณบรรณอดีตผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ Thai พี บี เอส เรื่องนี้อดีตผอ. Thai พี บี เอส มองการเล่นข่าวสื่อว่าไงคุยกันช่วงหน้าครับ คดีฆ่าหันศพตอนนี้สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันคือการทำงานของสื่อบางคนบอกว่าสื่อจงใจขายข่าวผู้ต้องหามากเกินไปบางคนบอกว่าสื่อปั้นจนผู้ต้องหากลายเป็นเน็ตไอดอลกลายเป็นฮีโร่ของสังคมไปแล้วทำไมสื่อทำงานแบบนี้ในขณะนี้มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าเดี๋ยวคุยกับคุณสมชัยสุวรรณบรรณนะครับท่านเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ Thai พี บี เอส แห่งประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ศิโรตม์ครับ
ตกลงการที่สื่อรายงานข่าวคดีอาชญากรรมฆ่าหันศพแบบนี้เนี่ยอึกทึกคึกโครมขนาดนี้เนี่ยมันเกินไปมันเกินปกติหรือเปล่าครับ
เอ่อให้ผมประเมินก็คงจะยากเพราะว่าผมอยู่ในต่างประเทศไม่ได้ตามทุกสื่อนะครับแต่ว่าผมติดตามข่าวทางโซเชียลมีเดียที่มีการลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย
ครับ ครับ
ก็เลยก็เกิดประเด็นที่ผมอยากจะพูดผมก็เขียนไปใน Facebook แล้วนะครับว่า
ครับ
การแข่งขันต่อสู้ของสื่อเพื่อแย่งชิง eyeball หรือแย่งชิง audience กันเนี่ยมันก็เป็นการแข่งขันกันเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับซึ่งถ้าหากว่าปล่อยให้กลไกตลาดทำงานไปอย่างเงี้ยมันก็จะสร้างปัญหาให้กับ สังคมได้เพราะว่าถ้าเผื่อว่ามีอะไรที่มันเกินเลยหรือภาษาฝรั่งว่า out of proportion นะครับแล้วก็ มันไปรบกวนจริยธรรมของคนการทำสื่อแล้วทำให้สังคมเนี่ยมีทัศนคติที่ไม่ดีโดยเฉพาะเยาวชนย่อมเป็นปัญหานะครับเพราะนั้นสื่อจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องนี้และถ้าหากว่าสื่อที่อยู่ในกลไกตลาดเนี่ยก็ต้องถูกกลไกตลาดช่วยกันกำกับดูแลผมก็เรียกร้องให้บรรดาผู้บริโภค บรรดาผู้ที่บริโภคสื่อเนี่ยช่วยกันตักเตือนสื่อแล้วก็ถ้าหากว่าเกินเลยไปเนี่ยผู้บริโภคควรจะเรียกร้องให้ผู้ที่ไปลงโฆษณาในสื่อต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ถอนโฆษณาจากสื่อดังกล่าวครับ
ในในเวลานี้เนี่ยข่าวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเสนอข่าวมันจะวนอยู่กับเรื่องรูปร่างหน้าตาของผู้ต้องหาหุ่นของผู้ต้องหาลักษณะนี้มันเป็นการใช้ผู้ต้องหาเพื่อขายข่าวผ่านรูปร่างหน้าตาของเขาด้วยหรือเปล่าครับ
ครับคนทำสื่อก็จะอ้างว่าประชาชนอยากรู้อยากฟังอยากเห็นใช่ไหมครับทีนี้มันต้องแยกแยะกันนะครับเพราะว่าคนทำสื่อเนี่ยต้องแยกแยะสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
public interest คือผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่นะครับกับ
ครับ
public curiosity คือความกระหายใคร่รู้ใคร่อยากรู้ของอของประชาชนส่วนใหญ่
ครับ
จะต้องมีความสมดุลกันนะครับคือ public has the right to know คือประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในสังคมขณะเดียวกันต้องสร้างความสมดุลว่าสิ่งที่เราให้กับสังคมเนี่ยมันสอดคล้องกับ taste and decency ไหม
ครับ
คือรสนิยมแล้วก็สิ่งดีงามสิ่งสิ่งสิ่งที่เรียกความเหมาะสมดีงามทางสังคมคือความเหมาะสมดีงามทางศีลธรรมต้องเอามาให้สร้างความสมดุลกันนะครับ
ครับอาจารย์สมชัยครับในเคสนี้เนี่ยมันมีประเด็นว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์สื่อว่าทำมากเกินไปปั้นจนผู้ต้องหากลายเป็นเน็ตไอดอลแสดงว่าคนในสังคมที่ไม่ได้อยากเห็นข่าวแบบนี้ก็น่าจะมีไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าประชาชนหรือสังคมเนี่ยตื่นตัวขึ้นมาเรียกร้อง
ครับ
จริยธรรมหรือว่ามาตรฐานสื่อขึ้นมาซึ่งอันนี้ผมอยากให้เกิดขึ้นในสังคมไทยมากกว่านี้นะครับเพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะปล่อยให้สื่อเนี่ยทำงานไปตามกลไกตลาดและเมื่อสื่อทำอะไรที่เกินล้ำเส้นล้ำอะไรไปก็จะเรียกร้องให้รัฐบาลออกกฎหมายควบคุมซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ควรที่จะใช้อำนาจรัฐมาควบคุมแต่ควรจะใช้กลไกตลาดควรจะใช้กลไกผู้บริโภค
ครับ
ควรจะใช้กลไกสังคมเนี่ยกดดันสื่อให้เข้าสู่กรอบเข้ารูปเข้ารอยไม่ควรจะให้เกินเลยไปในในลักษณะที่กำลังเห็นอยู่ขณะนี้ครับ
ครับผมถามผมถามนิดนึงคือบรรยากาศที่สื่อต้องเล่นข่าวอาชญากรรมใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเวลานี้สื่อเล่นเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องสาระเรื่องหนักๆเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมไม่ได้หรือเปล่าสื่อก็เลยต้องหันมาเล่นเรื่องแบบนี้เพื่อดึงดูดผู้ชม
ผมคิดว่ามันมีส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าในบรรยากาศในประเทศไทยขณะนี้สื่อจำนวนมากเนี่ยก็ใช้ภาษาฝรั่งว่า self censorship นะครับคือประมาณประมาณว่า ปิดข่าวตัวเองหรือว่าเซ็นเซอร์ข่าวตัวเองเพราะไม่อยากที่จะทำรายงานข่าวอะไรที่มันแหลมคมเกินไปไปกระทบกระเทือนความรู้สึกหรือว่าไปกระทบกระเทือนเขาสิ่งที่เขาเรียกว่าความมั่นคงของชาติเนี่ยก็จะถูก
ครับ
กรรมการนะครับคืออย่างเช่นกสทช หรือไม่ก็คสชเนี่ยออกมาตักเตือนหรือว่าออกมาลงโทษเช่นสั่งปิดไม่ให้ออกอากาศของสองสามวันหรือเจ็ดวันเป็นต้น
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ถ้าหากว่าสื่อเนี่ยทำอะไรที่ ผิดพลาดเกินเลยเนี่ยสังคมควรจะดูแลไม่ควรที่จะใช้อำนาจทางกฎหมายหรืออำนาจทางอำนาจรัฐหรืออำนาจทางรัฐบาลมาควบคุมกดดันสื่อเพราะว่าการการทำลักษณะเช่นนั้นทำให้สื่อเนี่ยภาษาพูดง่ายๆว่าปอดไม่กล้าที่จะเสนอรายงานข่าวที่ประชาชนควรจะรับรู้ควรจะได้เห็น
ครับ ครับ
แทนที่จะเอาสิ่งที่ประชาชนอยากรู้อยากเห็นมาออกหน้าจอกันเต็มไปหมดส่วนที่ประชาชนควรรู้ควรเห็นเนี่ยไม่ได้ปรากฏออกสื่อครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สมชัยมากนะครับมีประโยชน์มากนะครับแยกแยะระหว่างเรื่องประโยชน์สาธารณะกับความอยากรู้อยากเห็นของประชาชนออกจากกันสองเรื่องนี้ไม่เหมือนกันขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นั่นคือประเด็นที่คุณสมชัยสุวรรณบรรณอดีตผู้อำนวยการ Thai พี บี เอส ชี้ไว้ชัดเจนว่าความสนใจของประชาชนกับประโยชน์สาธารณะไม่เหมือนกันสื่อต้องปกป้องประโยชน์สาธารณะและอย่าปั่นเรตติ้งขายภาพขายข่าวโดยอ้างว่ามันเป็นประโยชน์สาธารณะเพราะบางทีมันไม่ใช่เดี๋ยวช่วงหน้าจะคุยกันอีกเรื่องนึงนะครับในเมืองไทยตอนนี้โซเชียลมีเดียใช้กันเยอะมีกระแสว่าจะมีบางคนเอาโซเชียลมีเดียของรัสเซียมาให้คนไทยใช้แล้วโซเชียลมีเดียรัสเซียมันดียังไงต้องระวังตรงไหนเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าครับ ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับมีรายงานข่าวว่ามีความพยายามของหน่วยงานรัฐที่จะเอา เอ็ม โอ ยู ลงนามใน เอ็ม โอ ยู นะครับบันทึกร่วมมือด้านความเข้าใจเชิญบริษัทของรัสเซียมาทำสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียกับประเทศไทยจริงๆ เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวที่เป็นข่าวกันเนี่ยพูดหลายเรื่องแต่เรื่องที่คนสนใจพิเศษคือการสร้างความร่วมมือกันระหว่างฝั่งไทยซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าหมายถึงฝั่งไหนนะครับกับฝั่งรัสเซียซึ่งก็ไม่รู้ว่าหมายถึงฝั่งไหนแต่จะตั้งบริษัทร่วมกันเป็นบริษัทที่จะทำเรื่องโซเชียลมีเดียแล้วฝั่งรัสเซียกับฝั่งไทยก็จะถือหุ้นกันตอนนี้มีรายงานออกมาแล้วว่าเรื่องของรัสเซียเนี่ยเป็นเรื่องโซเชียลมีเดียก็เลยจะชวนคุยฟังว่าเรื่องของโซเชียลมีเดียในรัสเซียมันมีความน่าระมัดระวังยังไงในรายงานข่าวที่พูดถึงกันนะครับว่าโซเชียลมีเดียหรือ คล้ายๆ Facebook Twitter อะไรของรัสเซียที่จะเข้ามาทำทำกับประเทศไทยเนี่ยมีของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า วี เค ดอท คอม วี เค ดอท คอม เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าในรัสเซียที่ผ่านมามันเกิดประเด็นแบบนี้ว่า วี เค ดอท คอม เป็นแอปพลิเคชันหน้าตาคล้ายๆที่โชว์ไปเมื่อกี้คล้ายๆ Facebook นะครับแต่เป็นของรัสเซียแต่ที่เป็นประเด็นซึ่งผู้ใช้ชาวไทยอาจจะต้องเตรียมเฝ้าระวังก็คือในรัสเซียมันเกิดประเด็นว่าผู้บริหาร วี เค ดอท คอม ซึ่งในประเทศเขาเองถูกมองว่าเป็นเหมือนมาร์คซักเคอร์เบิร์กของรัสเซียนะครับชื่อพาเวลดูรอฟเนี่ยนะครับเป็นคนที่ในที่สุดเนี่ยถูกทางการรัสเซียโดยเฉพาะทีมงานของวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยกดดันจนเขาไม่สามารถอยู่ในประเทศต่อไปได้เพราะฉะนั้นการเอาโซเชียลมีเดียของรัสเซียมาใช้โดยเฉพาะการพูดถึงเว็บแอปพลิเคชัน วี เค ดอท คอม เนี่ยน่ากังวลทำไมถึงน่ากังวลเพราะว่าเรื่องของพาเวลดูรอฟเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั้งโลกเขาสนใจกันจริงๆนะครับพาเวลดูรอฟเนี่ยตั้ง วี เค แอปพลิเคชันที่คล้ายๆ Facebook หลายปีมาแล้วแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีคนใช้ทั่วโลกในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดเนี่ยประมาณเดือนละเจ็ดสิบล้านคนเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะว่า Facebook มีเพจฉันใด วี เค ก็มีเพจฉันนั้น แล้วเพจเพจหนึ่งที่มันมีในเว็บในในแอปพลิเคชันเอ่อ วี เค ก็คือเพจของนักกฎหมายซึ่งตอนหลังโด่งดังในฐานะผู้ตรวจสอบการคอร์รัปชันของประธานาธิบดีปูตินนะครับเป็นเว็บของนาวานีนะครับซึ่งเป็นนักกฎหมายที่โด่งดังในในจนถึงขั้นที่ Wall Street Journal บอกว่าเขาเป็นบุคคลที่ปูตินกลัวที่สุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนั้นเขาถูกจับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องที่เกี่ยวกับเพจเอ่อเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน วี เค ดอท คอม หรือ Facebook ของรัสเซียก็คือว่าดูรอฟเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าหนึ่งในเหตุผลที่เขาต้องออกจากประเทศรัสเซียตอนนี้เขาเป็นคนไม่มีประเทศเป็นของตัวเองเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับวันหนึ่งก็คือทางการของรัสเซีย บุกมาที่สำนักงานของ วี เค แล้วพยายามจะสั่งให้เขาปิดเพจของนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวนักต่อต้านการคอร์รัปชันของประธานาธิบดีปูตินรายดังกล่าวบุกมาที่สำนักงานของ วี เค ดอท คอม พร้อมกับอาวุธปืนกลอัตโนมัติครบมือปรากฏว่าสิ่งที่ดูรอฟใช้ในการชี้แจงในเวลานั้นคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้พื้นที่กับคนเหล่านี้เพราะว่าเขาสนใจเรื่องการเมืองหรือเรื่องเสรีภาพแต่เขาบอกว่าเขาจะปิดเพจของคนเหล่านี้ได้ยังไงในเมื่อคนเข้ามาดูเยอะแล้วหากเขาปิดไปลูกค้าของ วี เค ดอท คอม ซึ่งเป็นเหมือน Facebook ของรัสเซียเนี่ยก็จะหายไปเขาเลยยืนการว่าเขาไม่ปิดเพจหลังจากนั้นชะตากรรมที่เกิดกับเขาคือการถูกไล่ล่าทางการเมืองอย่างต่อเนื่องเขาถูกคดีความต่างๆเขาถูกข้อหาทางกฎหมายต่างๆเขาถูกกดดันต่างๆจนกระทั่งในที่สุดชะตากรรมของเขาจบลงด้วยการที่เดิมการมีสถานะเป็นผู้ก่อตั้งต้องกลายเป็นผู้อำนวยการในตำแหน่งลอยๆในประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเมื่อถึงเมษายนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดูรอฟซึ่งอยู่ในภาพดังกล่าวลาออกจากตำแหน่งทั้งหมดณเวลานี้ผู้ก่อตั้ง วี เค ดอท คอม ซึ่ง จะมีการทำให้โซเชียลมีเดียนี้นำมาใช้ในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในประเทศตัวเองไม่ได้ต่อไปอีกแล้วเหตุผลหลักๆคือไม่ยอมปิดเพจตามที่รัฐบาลรัสเซียร้องขอณเวลานี้ดูลอฟเขาไปพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่นะครับคือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Telegram Telegram เป็นแอปพลิเคชันที่โด่งดังทั่วโลกเพราะว่าคนรู้ว่านี่เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันหรือการคุยทาง Message ที่ปลอดภัยที่สุดบางคนบอกว่าปลอดภัยกว่า ไลน์ เยอะปลอดภัยกว่า WeChat เยอะปลอดภัยกว่า Facebook Messenger เยอะดูลอฟพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาด้วยเหตุผลอย่างเดียวคือเขาต้องการการสร้างการสนทนาที่ปลอดภัยและไม่มีใครถูกรัฐบาลควบคุมหรือสอดแนมอีกต่อไปเพราะฉะนั้นการพัฒนาโซเชียลมีเดียของไทยพัฒนาสังคมไทยไปสู่เศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ กำลังจะเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นใหม่ที่ประหลาดนั่นคือใช้โซเชียลมีเดียรัสเซียเข้ามาโดยที่คนไทยไม่รู้ว่าเอาเข้ามาเพื่ออะไรตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมาไม่รู้ว่าระหว่างบริษัทไหนของไทยกับบริษัทไหนของรัสเซียแต่หนึ่งในบริษัทที่มีชื่อคือ วี เค เป็นบริษัทซึ่งทางการรัสเซียกดดันจนผู้ก่อตั้งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กของรัสเซียอยู่ในประเทศตัวเองต่อไปไม่ได้ด้วยเหตุผลว่าเขาไม่ยอมปิดเพจตามคำขอของรัฐบาลปูตินและโซเชียลมีเดียที่เป็นลักษณะนี้เอามาใช้กับประเทศไทยเป็นสัญญาณอันตรายจริงๆกับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ติดตาม Overview ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง Voice ที วี ยี่สิบเอ็ด และจันทร์ถึงศุกร์เราออกอากาศทาง Facebook Live พร้อมกันทางเพจ Voice ที วี ยี่สิบเอ็ด ครับ สวัสดีครับ